เออมาเร็วไรโนทรัคมาทำตึกนี้ให้เสร็จจะได้พักกันสักที หอ
โอ้แผ่นดินไหวหาที่หลบเร็ว บ๊อบ
ว้าวว้าวว้าว ไม่นะตึกของฉัน
เอ้ยโยโฮ่ปากลัว เออเกิดอะไรขึ้นน่ะ ว้าไม่ โอ้ยข้อเท้าฉัน เอ๊ะนายเป็นอะไรไหมแผ่นดินไหวรุนแรงมากเลย จอนนี่ฉันต้องการให้นายช่วยฉันกำลังเล่นสุดยอดปากัวอยู่ที่เขาแล้วแผ่นดินก็ไหวฉันก็เลยเจ็บข้อเท้าอยู่เนี่ย
หา
ฉันขยับไม่ได้แล้วก็ติดอยู่บนหินสูงเลย อดทนไว้นะเอ็ดกำลังไปช่วยแล้ว มีอีกสายเหรอ
จอนนี่ฉันต้องการทีมช่วยเหลือเร็วๆเลย
ฮะบ๊อบนายก็ด้วยเหรอ
แผ่นดินไหวทำตึกที่ฉันกำลังสร้างพังหมดแล้วมันพินาศมากเลย
อื ม เอาล่ะรอก่อนนะฉันจะส่งทีมไปช่วยพวกนายเอง พวกเราแผ่นดินไหววันนี้ทำพังกันไปหมดทุกที่แบทฟลายเธอไปที่ทะเลทรายไปช่วยเอ็ดนะบิลดูเซอร์นายไปช่วยบ๊อบในเมืองเราไม่มีเวลาแล้ว
ไปกัน
ไปกัน นายอยู่ไหนนะเอ็ดดี้ โป๊ะเชะ
โอ้ <laughs> แบทฟลายฉันดีใจมากเลยที่เธอมา โอ้ยฉันเดินไม่ได้อะ
ไม่ต้องห่วงนะเอ็ด มีฉันอยู่ด้วยแล้ว
ระวังนะ
เดลจับเชือกไว้ ว้าว เมื่อกี้เสียวมากเลย
เธอทำได้แบทฟลาย เธอช่วยฉันไว้
ไม่เป็นไรนะเอ็ด ไปโรงพยาบาลกันเถอะ หมอโจจะได้ดูข้อเท้าให้เธอด้วย
หรอ
บิลดูเซอร์จะเป็นยังไงบ้างนะ
ฟิล อันนั้นยังหนักเลย อันนี้กองสุดท้ายแล้วใช่ไหมบ๊อบ
ใช่ นายทำงานเร็วมากเลยบิลดูเซอร์ ประทับใจมาก
ฉันแปลกใจมาก นายทำงานทั้งหมดนี่เองงั้นเหรอ ตอนแผ่นดินไหวน่ะ
เออ พอนายพูดขึ้นมาไรโนทรัคอยู่ที่นี่กับฉันนะตอนนั้นด่ะ แต่ฉันไม่เห็นเขาเลยตั้งแต่ตอนนั้น
ยังไงก็มาจัดการให้จบๆเถอะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ฮะเสียงอะไรน่ะ เออ
ไรโนทรัค
โอ้
ช่วยด้วยเพื่อน ฉันติดอยู่ในกองขยะนี่ แล้วฉันออกไปไม่ได้นะ
ไม่ต้องห่วงไรโนฉันจะเอานายออกมาเอง อ้าอ้าอ้า มันหนักไป ฉันต้องขอตัวเสริมหน่อยละ
บิลดูเซอร์ต้องการอะไร
จอนนี่ ไรโนทรัคโดนฝังอยู่ในซากปรักหักพัง และมีหินก้อนเบ้อเริ่มขวางอยู่ด้วย ฉันขอตัวช่วยเพื่อเคลื่อนย้ายหน่อย
ไม่ต้องห่วงเพื่อน ฉันจัดการให้
เครื่องเจาะเจ๋งเลยจอนนี่
ไม่ต้องห่วงนะไรโน่เดี๋ยวนายก็ออกมาได้แล้วอีกอึดใจเดียว
เฮ้ยฉันจะเสร็จแล้ว
หอ
เป๊ะปัง
ฉันออกมาได้แล้ว ออกมาแล้ว
ไรโน่ค่อยยังชั่วที่นายปลอดภัย ขอบคุณมากเลยนะบิลดูเซอร์
อืม เพื่อนเป็นไงบ้างเป็นไรไหม
เราไม่เป็นไรบิล
หมอโจบอกว่าฉันแค่ข้อเท้าแพลงน่ะ ฉันจะไปเล่นปากัวต่อก่อนที่นายจะรู้ซะอีก
ใช่แล้วไม่มีใครพลาดแน่
ว้า <laughs> ฟิลก้อนนั้นก้อนสุดท้ายแล้วไรโนทรัค
เฮ้ยในที่สุดก็ได้พักสักทีนะ
ไปกันเลย ฮะ
เออโอ้โอ้โอ้
มีอะไรงั้นเหรอเพื่อน ว้า
บ๊อบเราติดอยู่ในทรายดูดอะ
เราต้องการคนช่วยเร็วๆด้วย
จอนนี่มาแล้วมีอะไรให้ช่วยไหม
จอนนี่เราต้องการความช่วยเหลือไรโนทรัคกับฉันติดอยู่ในทะเลทรายดูด
ไม่ต้องห่วงนะเพื่อนฉันมีทีมไปช่วยนายละ
ไงจอนนี่
บิลดูเซอร์แทร็กโคไดบ๊อบกับไรโนทรัคกำลังเจอปัญหาพวกนายต้องไปทะเลทรายเดี๋ยวนี้เลย
ได้เลยจอนนี่จะไปในทันใด ในที่สุดก็มีภารกิจฉันเริ่มเบื่อละ
ดูสิไรโนทีมช่วยเหลือมาแล้ว
เราปลอดภัย
เฮ้ย
อดทนไว้เพื่อน เอาละแทร็กโก้มีแผนไหม
โอ้ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว ฉันนายฉันไปซ่อนตัวแอนิมาอินซีอยู่บนรังฉันนำไปในทะเลทรายดูดแล้วก็ว่ายไปเอาพวกเขาออกมา <laughs> นายคิดว่าไง ไม่คิดว่ามันเจ๋งบ้างเหรอพ่อหนุ่มบิลลี่
มันไม่อันตรายไปหน่อยเหรอ
<laughs> นั่นแหละมันถึงเจ๋งไงเพื่อน
ได้งั้นเอาไว้เป็นแผน บี ละกันโอเค เดี๋ยวฉันจะลองเอาพวกเขาออกมาด้วยตัวเองก่อน
ก็ได้ ลองแผนที่น่าเบื่อของนายก่อนก็แล้วกัน
พอใจยัง ชิวๆเข้าไว้เพื่อนไม่มีอะไรที่วัวทำไม่ได้ จับเขาฉันไว้บ๊อบ
เรียบร้อย
เอาละนะ
เสร็จหรือยังลูกพี่
พวกเขาหนักไปฉันดึงออกมาไม่ได้อะ
ไม่ต้องห่วงเพื่อนฉันรู้ว่าต้องทำยังไง พวกนายโยนหินออกไปซะมันหนักเกินไป
ได้เลยเอาเลยไรโน่
จัดไป
ฮึบเออ เออ
<laughs> ดีมาก เยี่ยมมากเลยทรัคโคไดฉลาดมากอืมฉันก็ไม่ได้บ้าบอขนาดนั้นนะ ว่าไหมถูกของนายนะทรัคโคฉัน ฉันขอโทษนะ เมื่อกี้ ไม่เป็นไรนะลูกพี่ ฉันรู้ว่าบางทีจระเข้ก็เถื่อนไปหน่อยนะ <laughs> นายมันบ้าเพื่อน แต่นายก็ให้ไอเดียดีๆมาแล้วล่ะ
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำได้ไหมอ่ะเพื่อน
เอาเลยบ๊อบ นายทำได้
แต่ฉันไม่อยากทิ้งนายไว้ที่นี่นะไรโน่
ฉันไม่เป็นไร เดี๋ยวพวกเขาก็ช่วยฉันออกไปจนได้นั่นแหละ
ว้าว โอ้
ได้ละ
ย โอ้ฉันไม่เป็นไร ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลย
ดีมากคนหนุ่มบิลลี่ มันเจ๋งมากเลยใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ก็ตาไรโนละ
โอ้ไม่ไรโน่
บิลโดเซอร์เอาเข้ามาไม่ทันแน่ ฉันต้องช่วยเขาแล้ว
ไงแท็กก็ได้ภารกิจเป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยดีเลยจอนนี่ เราบ๊อบออกมาแล้วแต่ไรโนทักยังจมอยู่ ฉันต้องการพลัง
จัดไปเพื่อนถึงเวลาเติมพลังแล้ว
โอ้แจ่มเลย มาจัดกันหน่อยเพื่อน โอเค ฉันจะดึงเขาไว้ตรงไหนได้นะ โอ้โป๊เชะ อะไร ดึงเลย
มันได้ผลเพื่อน มันได้ผล พวกนายทำได้ พวกนายช่วยเราได้แล้ว
ขอบคุณนะนามาทีม พวกนายเยี่ยมมาก ต้องขอบคุณสุดยอดกังหันของฉันแล้วล่ะ เออ เออ บิลเดอร์เซอร์ก็ช่วยด้วยแล้วนะ อ่าเป็นผู้ช่วยที่สุดยอดของฉันเลยนะ เออ ฮ่าฮ่าตลกมากเพื่อน ทีนี้มาช่วยฉันได้หรือยัง อืม เร็วบิลโดเซอร์ ฉันจะจมแล้วเพื่อน ทำไมนายไม่ใช้สุดยอดกังหันของนายล่ะ สุดท้ายแล้วฉันก็เป็นแค่ผู้ช่วยไงจำได้ไหม ก็ได้ก็ได้ นายชนะแล้ว ได้โปรดช่วยฉันออกไปทีนะ
ไม่มีอะไรดีไปกว่าไอศครีมในหน้าร้อนอีกแล้ว ระวังอย่ากินเยอะไปจนแข็งขึ้นสมองละพวกนาย
ว้า
ฮะ มีใครพูดว่าแช่แข็งหรือเปล่า แย่แล้วยายวิกกี้จอมวายร้าย เธอคิดว่านี่แย่แล้วเหรอฉันจะให้ดูที่แย่กว่านี้อีก <laughs> ฉันรักเมืองของฉันเหมือนที่ฉันรักไอศครีมแช่แข็งเย็นๆ <laughs> อ้า เราต้องให้คนช่วย
จอห์นนี่เองจ้าพร้อมช่วยเหลือแล้ว
จอนนี่นี่แค่ที่นะวิกกี้เพิ่งแช่แข็งทั้งเมืองด้วยอุปกรณ์แปลกๆเราต้องการทีมช่วยเหลืออนิมาด่วน
ไม่ต้องห่วงเคที่ฉันจัดการให้
ไงจอนนี่ ไงจอนนี่
แทร็กโคไดบิลดูเซอร์วิกกี้กำลังก่อเรื่องที่กลางเมืองอีกแล้วพวกนายต้องไปหยุดเธอนะ
ได้เลยพ่อหนุ่มจอนนี่ ให้เราจัดการเอง
ให้ตายแค่เก็บกวาดหิมะนี่ฉันก็เหนื่อยแล้วเนี่ย โอ้ยเปลี่ยนอากาศจริงๆใช่ไหมเนี่ย เขียวฉันแข็งไปหมดแล้ว
ในที่สุดก็จับเธอได้สักทีนะ
และเธอเป็นคนสุดท้ายแล้ว
ถ้าไม่ใช่พวกอนิมาขี้แพ้แล้วก่อนนะพวกนายไม่ชอบที่ฉันทำงั้นเหรอ ฮ่า
เธอหนีไปไหนไม่ได้หรอกวิกกี้
ฮะ เป็นอะไรไปเจ้ากิ้งก่าน้อยไม่ชอบอากาศหนาวๆเหรอ ไม่เอาหน้ามันจะไม่สนุกนะถ้านายขยับนะ
แร็คโคไดไม่
เสร็จฉันละ
เออว้าวเครื่องมันแช่แข็งเธอ ฉันรอด เอ๊ะ โอ้ไม่แรคโค นี่มันหายนะชัดๆนะ ไม่ไม่ไม่ ว้าว อ่า ฉันต้องปกป้องตัวเองไม่ให้โดนแช่แข็งแล้วก็ปิดเครื่องฉันต้องโทรหาจอนนี่
บิลดูเซอร์ภารกิจเป็นไงบ้างอะ
เราแย่แล้วจอนนี่แทร็กโคไดโดนแช่ไปแล้วต่อไปก็ฉันช่วยฉันที
จัดการให้เลยเปิดโหมดเพิ่มพลัง
โล่ ยอดเยี่ยม มาจัดการกันเลย ฉันรู้ละยิ่งฉันเข้าใกล้เท่าไรมันก็จะยิ่งแรงขึ้น มาเร็วเกือบจะได้แล้ว ตอนนี้แหละ ย่า
ฮะ
เย่ เราชนะ
ไม่ สิ่งประดิษฐ์สุดสวยสุดอลังการของฉันพวกนายทำอะไรกับมันเจ้าพวกสัตว์ประหลาดแอนิมา
แต่มันขังเธอไว้ในน้ำแข็งนะ
ก็ไม่มีใครสมบูรณ์แบบนี้ใช่ไหม
แดง ต่อไปก็ส้ม แล้วก็เหลือง ดูสิเขียว น้ำเงิน และคราม ไงบ๊อบเกิดอะไรขึ้นเหรอ
วิกกี้มีปืนใหม่ที่ยิงเมือกหลายสีได้อะ
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวฉันลืมสีม่วงมันต้องเป็นสายรุ้ง
อ๋อ ขอ
<laughs> บ้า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 
อ๋อโอ้ฉันคิดว่าต้องส่งใครไปช่วยแล้ว
ไงจอนนี่
เพื่อนวิกกี้โจมตีเมืองอีกแล้วนายต้องไปหยุดเธอแต่ระวังด้วยคราวนี้เธอมีปืนที่ยิงสีและทำให้นายเป็นบ้าได้
ไม่ต้องห่วงจอนนี่เราเข้าใจแล้วเราจัดการเองจอนนี่ เละไปหมดเลยอ่ะ
เราต้องไปหาวิกกี้โดยด่วนที่สุดเลยล่ะ
ดูสินั่นบ๊อบ
ฮะฮะฮะ
เราควรทำไงดี
ไง
ฉันก็ไม่รู้ลองล้างมันออกหรืออะไรดีไหมล่ะสักอย่าง
เย้ <laughs> อ๋อเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่มีอะไร ไม่ต้องไม่ต้องห่วงหรอก แต่พยายามอยู่ให้ห่างจากเมือกสีรุ้งนะมันอันตราย
อ๋อ
เฮ้ยนั่นไงวิกกี้
อ๋อ อ๋อ <laughs> เย้ <laughs> ฮะ
อืม เราต้องหยุดเธอนะ
ฮะ เฮ้ย
ระวังเมือกสีรุ้งนั่นด้วยอ่ะ
โอ้ไม่นายเป็นอะไรไหมแทร็กโคได
คือ
โอ้ไม่ หยุดแทร็กโคได เออ
อู้ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
นายกลายเป็นบ้ายังไงล่ะแทร็กโคได
โอ้ไม่ มันต้องเป็นเพราะเมือกนี่แน่แหละ หืม ฉันมีแผนแล้วแต่ฉันต้องขอจอห์นนี่เพิ่มพลังก่อนน่ะ
ความคิดดี
ทุกอย่างโอเคไหมแทร็กโคได
จอห์นนี่ฉันอยากให้นายช่วยฉันหยุดวิกกี้
ไม่ต้องห่วงเปิดโหมดเพิ่มพลัง
ไปจัดการเธอเลย
เย่
หยุดเดี๋ยวนี้
อ๋อ ฉันไม่คิดงั้นนะ
มาเลยบลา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  บลาบลาบลา บลาบลาบลา
โป๊เช
เออขอบคุณวิลเลฟเฟน ฉันต้องสร้างลมให้เยอะกว่านี้ เธอพลาดแล้วเธอยิงไม่โดนเลยล่ะ
เฮ้ยเอานี่ไป
อืม
อ๋ออ๋อ อ๋อ เออเออ
เราทำกันแบบนี้แหละในเมืองอนิมานะ ไปเถอะ
เฮ้ย
ของกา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 
ลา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 
ฉันว่านี่เป็นตอนที่ตลกที่สุดที่เราเคยเจอเมื่อต้องตามจับวิกกี้เลยอะนะ
ใช่ น่าเสียดายที่ต้องเปลี่ยนเธอกลับเป็นเหมือนเดิมอ่ะนะ
เออ เอออะไรอ่ะไม่ยุติธรรมเลย เอ้ย
วันนี้ร้อนมากเลยอ่ะมันดีนะที่เราได้กินไอศครีมสดชื่นในทะเลทรายแบบนี้ อ๋อฮะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อืมสตรอเบอรี่ของโปรดฉันเลย ฉันว่าจะเอาไปสักหน่อยสำหรับทริปของฉันขอบใจมากนะรถเข็นฉัน bye bye แอนิมาขี้แพ้
ต้องให้คนช่วยแล้ว
ตอนนี้มาแล้วพร้อมช่วยเหลือ
จอนนี่เรามีปัญหาวันนี้เป็นวันที่ร้อนที่สุดแห่งปีเลยแล้ววิกกี้ก็ขโมยไอศครีมเราไปหมด
มันแย่มากแต่ไม่ต้องห่วงเพื่อนกำลังไปช่วยแล้ว
ไงจอห์นนี่
ไงจอห์นนี่
ไทเกียวิลเลฟเฟนวิกกี้กำลังก่อเรื่องอยู่ที่ทะเลทรายพวกนายไปที่นั่นแล้วไปหยุดเธอหน่อย
รับทราบแล้วครับ
ช่วยด้วย
โอ้ว้าว วันนี้มันร้อนมากเลย ฉันจะละลายแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ไอศครีมมันจะละลายหมดถ้าเราจับวิกกี้ไม่ได้เร็วๆอะฮะ
เธอไปได้ไม่ไกลหรอก ไปดูรอบๆกันวิเลเฟน
หอ
ฮะ นายอีกแล้วเหรอให้ฉันพักหน่อยไม่ได้หรือไงอะ โอ้ โอ้
ระวังนะวิเลเฟนอย่าโดนหินพวกนี้บาด
ฉันเกลียดทะเลทราย
ไหนดูซิว่านายจะรับมือยังไง
ฮ่าเธอพลาด
นายแน่ใจนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย ฉันออกไปไม่ได้
ไทเกียร์ไม่
<laughs> ช้าจริงๆอนิมาขี้แพ้ขอให้โชคดีนะคราวหน้า
อย่างแรกเลยเราต้องเอานายออกมาก่อนไทเกียร์
<laughs>
มันหนักเกินไปแต่มันเราต้องให้ใครช่วยแล้วล่ะ
วิลเลฟนภารกิจเป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยดีเลยจอนนี่วิกกี้ทำหินถล่มมาขังไทเกียร์ไว้มันหนักเกินไปอ่ะฉันต้องการแขนเครื่องกลของฉัน
จัดไปเปิดโหมดเพิ่มพลัง
ต้องแบบนี้สิ
หืม
มาเร็วเพื่อนออกมา
ขอบใจวิลเลฟเฟน ตอนนี้ก็ไปหายายจอมขโมยนั่นได้แล้ว
เธอไปทางไหนนะ
หืม
อืม
ดู ไอศครีมกำลังละลายตามรอยแอ่งน้ำนี่ไป สวัสดีวิกกี้คิดถึงเราไหม
เออนายจับฉันไม่ได้ดอกอนิมาขี้แพ้
อืมอร่อยเด็ด จะมีอีกไหม
นี่นั่นของฉันนะ
นั่นไม่ใช่ของเธอแต่ตะข่ายนี่ไม่ชื่อเธอเป็นเจ้าของแล้วล่ะนะ
ว้า อืม
งำอืม
ขอบคุณที่เอาไอศครีมทั้งหมดกลับมานะเพื่อน
ฮะ
ใช่เขายังชั่วหน่อยคลายร้อนสุดๆ
ไอศครีมนั่นดูอร่อยจัง เอาเอาไปพยายามอย่าขโมยมันอีกนะคราวหน้า
ว้าว <laughs>